หวัดดีสกาย
หวัดดีเจษ นายจะได้ไปภูฏาน ประเทศที่อยู่ในเทือกเขาหิมาลัย ฉันเคยไปที่นั่น และนายจะหลงรักที่นั่น
ผมพร้อมเจอประสบการณ์สุดยอดแล้ว <laughs>
เด็กผู้หญิงที่ชื่อเดม่าสั่งพัสดุเอาไว้ เธออาศัยอยู่กับพ่อในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซาเต็ง
เย้พนันว่าผมต้องได้เจอพวกสัตว์เจ๋งๆ
นายอาจได้เห็นเยติด้วยนะ มันเจ๋งไหมล่ะ
เยติงั้นเหรอ เยติคืออะไรอ่ะ
รอก่อน เดี๋ยวก็รู้
การรอคอยไม่สนุกหรอก ผมไปเลยได้มา
อีกอย่างหนึ่งนะ พวกเขาพูดภาษาที่เรียกว่าซงคา คำว่าคูซูซังโป แปลว่าสวัสดี
อ๋อคูซุซังโปแปลว่าสวัสดี ทีนี้ผมพร้อมกล่าวคำอำลาแล้ว
โอเค เข้าประจำที่เลยเจ๊
ได้เวลาขึ้นบิน ฉันกำลังไปภูฏาน โอ้ที่นี่สวยจังเลย มีตึกอาคารอยู่ด้านข้างภูเขาด้วยอ่ะ และมีจามารีเพียบเลย
หนูอยากไปลาดตระเวนดูสัตว์กับพ่อด้วยค่ะ
ได้เลยจ้าเดมา
ฮะหนูแค่ต้องรอของอย่างหนึ่ง
พัสดุมาส่งแล้วครับ
โอ้
มันมาถึงแล้ว
ฉันคือเจษตรงเวลาทุกๆครั้ง
คุซูซังโปเจ็ต
คุซุซังโปเดมาเอ้ยฉันพูดถูกไหม
ถูกจ้ะแปลว่าสวัสดี นี่พ่อฉันเอง
คุซุซังโป
โอ้
ไหนดูซิเอาอะไรมาส่ง
โอ้ดูสิคะกล่องปฐมพยาบาลใบแรกของหนู หนูเอามันไปใช้ช่วยพวกสัตว์ได้
เยี่ยมเลย ที่นี่มีเหตุการณ์หิมะถล่ม น้ำแข็งกับหิมะหล่นลงมาตามเขาอย่างรวดเร็ว
เรากังวลว่าอาจจะมีสัตว์บางตัวได้รับบาดเจ็บโดยเฉพาะพวกเยติอะ
สกายบอกว่าฉันอาจได้เห็นเยติ ว่าแต่เยติคืออะไร
เดี๋ยวฉันเอาให้ดู นี่คือภาพที่ฉันร่างขึ้น เห็นไหม มันเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มีพละกำลัง ที่ภูฏานเราเรียกมันว่ามิกอย แปลว่ามนุษย์ผู้แข็งแกร่ง
มันเป็นสัตว์ในตำนาน ดังนั้นไม่ใช่ทุกคนที่คิดว่ามันมีจริง
ผมก็อยากจะเจอสักตัว เยติเป็นมิตรไหมครับ
ก็หวังว่างั้นนะ
ดูนั่นรอยอุ้งมือเยติล่ะ
ไม่อยากเชื่อว่าเราจะเจอมันเร็วขนาดนี้
รอยพวกนั้นเป็นของเก้ง เก้งตัวผู้ใช้ฟันขูดต้นไม้เพื่อแสดงว่าพวกมันเคยมาที่นั่น
โอ้ไม่ใช่เยติ
เฮ้ยไม่ใช่เยติ
เห็นไหมว่ามีคำอธิบายทางธรรมชาติให้กับเรื่องพวกนี้ทั้งหมด
แม้แต่รอยเท้าขนาดมหึมานี่ด้วยเหรอคะ
อาจเป็นรอยเท้าของหมียักษ์ตัวนั้นก็ได้นะ
นั่นเจ้าหมีดอจี้ มันเป็นเพื่อนของเราเอง เป็นหมีดำหิมาลัยแถบนี้นะ เฮ้ย ลูกมันไปไหนล่ะ อ๋อไม่ ลูกหมีกำลังเดือดร้อน
ไม่ต้องห่วง ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง ส่งมือมาสิ เจ้าหมีน้อย โอ้ไม่ ฉันว่ามันกลัวฉันนะ
เจ็ด ลองวิธีอื่นดูสิ
รู้แล้ว ฉันจะยกท่อนซุงจากด้านล่าง ติดเครื่องยนต์ เพิ่มพลัง
เจ็ดรีบปิดเครื่องยนต์เร็ว นายอาจทำหิมะถล่มอีกรอบอ่ะ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงกันดี
ต้องเรียก Superwings แล้วล่ะ
ซุปเปอร์วิงส์เหรอ
ซูเปอร์วิงส์
เพื่อนสุดเจ๋งของฉันที่จะมาช่วย เมื่อไรก็ตามที่ฉันต้องการพวกเขา เรียกฐานตอบด้วย
ฐานปฏิบัติการเกิดอะไรขึ้นเจส
เรามีลูกหมีติดอยู่บนท่อนซุงหักที่ห้อยออกมานอกหน้าผา
ใครจะจัดการแก้ปัญหานี้ได้นะ ลิซี่ เธอเป็นนักกู้ชีพ และฉันจะส่งสมาชิกใหม่ของ Superwings ไปเป็นกำลังเสริม
ใครกันน่ะ
รอก่อน เดี๋ยวก็รู้ ลิซี่ เจสต้องการให้เธอไปช่วยที่ภูฏาน
ไม่ว่าเธอจะขอร้องให้ทำอะไร ฉันทำได้ทั้งนั้น ดิซี่ออกปฏิบัติการ หวังว่าเหล่า Superwings จะมาถึงในอีกไม่ช้า
นั่นดิซี่ ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย ดิซี่แปลงร่าง ฉันดิสซี่ ฉันพร้อมกู้ภัยแล้ว แต่มี Superwings อีกคนกำลังมา
สมาชิกใหม่ของ Superwings เหรอ คือฉันมั่นใจว่าฉันจัดการเรื่องนี้เองได้นะ
เชือกกู้ภัย พลังดึง ฉันจัดการเอง ภารกิจช่วยลูกหมีเสร็จสมบูรณ์ มันปลอดภัยแล้ว
เย้
เย้
สำเร็จแล้ว โอ้โอเราคงต้องถอนคำพูดแล้วล่ะนะ หิมะกำลังถล่มอีกรอบแล้ว แล้วมันมุ่งหน้ามาทางเรา
มีบางอย่างออกมาจากกองหิมะ
เยติ
<coughs> เชส พร้อมออกลุยแล้ว
นั่นไม่ใช่เยติ นั่นคือสมาชิกใหม่ของ Superwings
ต้องการสายลับไหม ฉันนี่แหละ ฉันคือเชส สายลับแห่ง Superwings
นี่เดม่าและพ่อของเธอและพวกหมี เราพยายามจะหนีจากหิมะถล่ม เร็วเข้า โดดขึ้นบนท่อนซุงดอจี้ไปนั่งกับลูกข้างหน้า เดม่าเธอกับพ่อไปนั่งข้างหลังนะ เชส นายลากพวกเขาไหวไหมอะ
ไหวไหมเหรอ ฉันสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ <laughs> แป๊บนะ ฉันจะแปลงร่างเป็นรถเลื่อนหิมะ ได้แล้ว
ดิซี่ เอาเชือกมา โอ้โอ้มันไล่ตามมาแล้ว เดี๋ยวฉันจะใช้ jet speed ช่วย นี่
เก่งมาก ทีนี้เราก็เร็วกว่าความเร็วของหิมะแล้ว
ดูเหมือนเรากำลังจะลอยขึ้น
เรากำลังบิน
กลับมา
เจอกับหน้าผาอีกแล้ว
เรากำลังจะตกริมผา อ้า โอ้ยเยติ
เขาอยู่ที่นี่
เขาแข็งแรงอย่างที่คนพูดกันจริงๆด้วย คูซูซังโปหวัดดีจ้า โถ ดูท่านายจะได้แผลตอนที่ช่วยเราอะนะ นี่จะช่วยรักษาแผลนายได้ นี่จ้ะ
เดมาเรามาแล้ว
เจ็ด
เป็นอะไรหรือเปล่า
พวกเราปลอดภัยดีเยติช่วยชีวิตเราไว้ ฮะเขาหายไปไหนแล้ว
ฉันว่าเขาอยากคงความลึกลับเอาไว้
หนีไปอย่างเร็วเหมือนฉันเลย สไตล์สายสืบ
พอพูดถึงเรื่องหนีอย่างรวดเร็วเราควรกลับได้แล้ว
ขอบใจจ้า Superwings สำหรับความช่วยเหลือทุกอย่าง
พร้อมไปกันหรือยัง
ฮ่า
Superwings
ส่งของเรียบร้อยแล้ว
ส่งของเรียบร้อยแล้ว แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน